ของเชีร์เมอร์าวสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พ่อยเหล่าซื้อจะมาสอนเกี่ยวกับสีต่อจากอ e ีอ e ีหล่าซื้อนะคะนักเรียนจําได้ไหมคะคําที่อยู่บนหน้าจออ,อ่านว่ายังไงบางคนก็จําได้บางคนก็จําจไม่ได้เนาะงั้นวันนี้ครูจะทบทวนคำศัพท์อีกรอบนึงนะคะแล้วก็เราก็จะมาเรียนรู้สีเพิ่มเติมกันด้วยถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าคํานี้อ,อ,อ่านว่ายังไงคำนี้อ,อ่านว่า เย颜色颜色ร์แปลว่าสีอ่าตอนนี้บนหน้าจอครูมีสัตว์อะไรบ้างคะกระต่ายนกแล้วก็สุนัขจิ้งจอกเนาะอ่าเรามาดูกันดีกว่าว่ากระต่ายมีสีอะไรกระต่ายมีสีอะไรคะ สีขาวสีขาวภาษาจีนพูดว่าไปเซ่อไปเซ่อไปเซ่อแปลว่าสีขาวนกไานกสีอะไรสีเขียวสีเขียวภาษาจีนพูดว่ารีเซ่อรีเซอรีเซ่อแปลว่าสีเขียว สือนักจิ้งจอกสีอะไรสีแดงสีแดงภาษาจีนพูดว่าหงซอหงเซอหงซอแปลว่าสีแดงอ่ามีใครเคยเจอยีราบ้างคะยีราลักษณะยังไงตัวสูงแล้วก็สีเหลืองใช่ไหมคะสีเหลืองภาษาจีนพูดว่ายังไง หวงเซหวงเซหวงเซแปลว่าสีเหลืองอ่าแล้วน้องช้างว่าสีอะไรสีเทาสีเทาภาษาจีนพูดว่าฮุยเซ่ฮุยเซ่ฮุยเซแปลว่าสีเทา เรามาดูสัตว์น้ำกันบ้างสัตว์ตัวแรกก็คือวานเพชาาาเพชาคาดวันเพชชาคาสีอะไรคะสีดำสีดำภาษาจีนพูดว่าเฮยเซอเฮยเซออีกรอบหนึ่งเนาะเฮยเซอแปลว่าสีดำอ่าสัตว์ทั้งล่างคืออะไรดอลลี่ดอลลี่ขี้ลืมมีใครเคยดูไหมค่ะ ตอรี่สีอะไรสีน้ำเงินสีน้ำเงินภาษาจีนพูดว่ารานเซอร์านเซอร์า,านเซอแปลว่าสีน้ำเงินอ่าวันนี้ตะกร้าผลไม้บ้านคู่เต็มไปด้วยผลไม้เลยมีอะไรบ้างเนี่ยมีกล้วยมีส้มมีสับปะรดมีเยอะแยะเลย บ้านนักเรียนมีผลไม้บ้างไหมคะอ่าบางบ้านก็มีเนาะมีอะไรบ้างเนี่ยอ่าบางบ้านก็มีแอปเปิลบางบ้านก็มีกล้วยบางบ้านก็มีส้มใช่ไหมคะงั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละบ้านครูนอกจากที่ครูเพิ่งพูดไปอะ่ะมีผลไม้อะไรกันบ้างอ่าผลไม้แรกนะคะก็คือส้มส้มมีลักษณะสีอะไรสีส้มสีส้มภาษาจีนพูดว่า ส色，ง色，ว色，แปลว่าสีสม้มอะเปิดออกมาที่สองก็คืออ่งงูอ่งงูภาษาจีนว่ายังไงรู้ไหมอังงูภาษาจีนก็คือผู้เถาผู้เาแปลว่าอ่งงูอ่งุูภาษาจีนพูดว่าอะไรนะผู้เถา โอเคอังกุญมีสีอะไรสีม่วงสีม่วงภาษาจีนพูดว่าสือเส่อสือเส่อสือเส่อแปลว่าสีม่วงอ่าเรามาดูกันต่อมาก็คือบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่มีสีอะไรคะสีฟ้าสีฟ้าภาษาจีนพูดว่าเฉีย่รานเฉีย่รานอีกรอบนึงนะ เฉียนร้านแปลว่าสีฟ้าอ่าลูกท้อลูกทอ้กทอมีอสีอะไรสีชมพูสีชมพูภาษาจีนพูดว่าเฟิร์นเซอร์เฟิร์นเซอร์เฟิร์นเซอเรอ์แปลว่าสีชมพูอ่าลำไย,ยสีอะไรสีน้ำตาลสีน้ำตาลภาษาจีนพูดว่าจงเซอร์ จงเซจงเซแปลว่าสีน้ำตาลอ่าสีทองสีทองนี่คืออะไรเนี่ยผลไม้นี่คืออะไรสารี่สาลีสีทองภาษาจีนพูดว่าจินเซจินเซจินเซแปลว่าสีทองอ่าเรามาทบทวนกันดีกว่าเนาะ จมพูดว่าอะไรนะเฉืองสอเฉิงสงส์องุนล่ะจื่อส์อจื่อส์อจื่อเสอสแปลว่าสีม่วงสีฟ้าล่ะเฉียนหลานเฉียนหลานเฉียนหลา,า,านแปลว่าสีฟ้าสีชมพูล่ะฝรั่อ ฝนเฟืสฟส,สีน้ำตาลจงสสจงสจงสสีน้ำตาลสีทองสีทองว่าไงนะจินสจินสจินส,ะสะโอเคค่ะวันนี้เราได้ทบทวนเรื่องสีแล้วก็ได้เรียนสีเพิ่มเติมกันอีกด้วย นักเรียนอย่าลืมทบทวนนะคะเราก็เราก็จะส,สามารถพูดภาษาจีนได้มากยิ่งขึ้นงั้นวันนี้ใต้เจี้ยนนะคะ